พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
วันนี้เป็นการฉลองนักบุญโทมัสอัครสาวก พระเยซูเจ้าทรงสำคัญต่อพระศาสนจักรอย่างไร ในจดหมายถึงชาวเอเฟซัสนี้ เปาโลได้เน้นไปที่คริสตชนที่มีพื้นเพมาจากชนต่างชาติ ไม่ให้พวกเขามองว่าตนเองเป็นดังคนชนชั้นรองสำหรับพระอาณาจักรของพระเจ้า เพราะทุกคนเป็นประชากรโดยสมบูรณ์ และถือเป็นสมาชิกในครอบครัวของพระเจ้าแล้ว โดยอาศัยพระเยซูเจ้า คริสตชนทุกคนรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในพระองค์ เราทุกคนในพระศาสนาจักรรวมอยู่ในร่างกายเดียวที่มุ่งไปสู่พระเจ้า โดยมีต้นกำเนิดจากบรรดาประกาศกและอัครสาวก พระเจ้าทรงปรารถนาให้ทุกคนได้มาอยู่ในพระองค์ กิจการที่พระองค์ทรงทำเพื่อให้เกิดการกลับใจนั้น มีทั้งเป็นส่วนตัวและหมู่คณะที่เป็นดังพี่น้องกัน โดยมีพระเยซูเจ้าทรงเป็นแก่นสำคัญที่ยึดโยงพวกเราทุกคนไว้ พระองค์ทรงเปรียบได้กับศิลาหัวมุม ที่ทำหน้าที่ยึดทุกส่วนของสิ่งก่อสร้างนั้นไว้ หากปราศจากศิลานี้ โครงสร้างทุกส่วนก็พังทลาย พระศาสนาจักรจึงมีความสัมพันธ์กันได้ อาศัยพระเยซูเจ้าที่ทรงเชื่อมทุกคนเข้าด้วยกัน และมีพระจิตเจ้าทรงนำทางไปสู่ผู้ที่ดำรงอยู่สูงสุด ในพระเยซูเจ้าจึงทำให้ทุกส่วนดำรงอยู่ได้ และเจริญเติบโตกลายเป็นพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ ประชากรของพระเจ้าได้ก้าวหน้าไปในหนทางที่สวยงาม พระเจ้าทรงประทับอยู่ท่ามกลางอย่างงดงาม และเปี่ยมด้วยพระสิริรุ่งโรจน์ สิ่งนี้เป็นการบอกเราว่า พระศาสนาจักรได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกที่ยิ่งใหญ่ เพื่อจุดประสงค์แห่งพระสิริรุ่งโรจน์ พระศาสนาจักรต้องเป็นที่ซึ่งมีพระเจ้าประทับอยู่ ไม่อาจจะเป็นดังอาคารที่ว่างเปล่า หรือเป็นดังพิพิธภัณฑ์ที่ไม่มีใครอาศัยอยู่ภายใน เราต้องช่วยกันทำให้พระศาสนาจักรเป็นที่ซึ่งมีชีวิต มีทั้งพระเจ้าที่ดำรงอยู่ และประชากรที่มีชีวิตชีวาในพระองค์ พระศาสนาจักรต้องมีความศักดิ์สิทธิ์และมีส่วนในพระเจ้า เราทุกคนเป็นสงฆ์ผู้รับใช้ เราต้องถวายพลีบูชาฝ่ายจิต ทั้งด้วยปากและหัวใจในการสรรเสริญพระองค์ พระเจ้าจะทรงจัดเตรียมตัวเราแต่ละคน และพระองค์จะทรงจัดวางเราในจุดที่สมควร ในที่หรือสิ่งที่พระองค์ที่จะทรงทำนั้น พระองค์ก็จะทรงก่อร่างสร้างสรรค์ขึ้นเหมือนดังอาคาร วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงให้เราได้มีส่วนร่วมในงานของพระองค์ ขอให้เราได้ทำหน้าที่ต่างๆอย่างเต็มที่ อาศัยพระพรที่พระองค์ประทานให้
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับศีลแล้วนั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด